สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลก็พาเพื่อนมา ทำสูตรดูแลบอนสีให้สวยกันนะคะ วิธีการนะคะก็วันนี้ เนี่ยค่ะให้ชม ตรงที่สำเร็จมาก่อนนะคะว่า จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆแล้วก็แตกกอเยอะมากๆเลยค่ะสูตรนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยแบบนี้นะคะเคล็ดลับ มีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงให้ออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วนะคะว่ายอดอ่อนๆนะคะเริ่มแตกขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แน่นจนไม่รู้จะ ทำยังไงนะคะแน่นมากๆเลยทุกกอนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆก็เห็นฝนตกมาแล้วนะคะวันนี้นี่กำลังอัดคลิปเลยนะคะ โอ้โหนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอดอกแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งไว้นะคะมันจะโทรมไวนะคะเนี่ยดอกแบบนี้นะคะเด็ดออกเลยนะคะเนี่ย พอไว้แล้วนะคะบอนสีของเราเนี่ยจะโตช้านะคะ ทำให้ไม่ค่อยแทงหลอดนะคะเพื่อนนี่คือการดูแลของกุหลาบแดงนะคะจะไม่ไว้ดอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอเอาออกเลยนะคะนี่ จะแตกกอเยอะมากๆเลยนะคะสูตรนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะสิ่งสำคัญนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องใช้สำหรับวันนี้ก็คือกะปินะคะ กะปิถ้าเป็นเก่าๆได้จะยิ่งดีนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะเปลือกไข่บดละเอียดนะคะเนี่ย เปลือกไข่บดละเอียดนะคะเพื่อน คั่วก่อนนะคะเพื่อนๆคั่ว แล้วก็นำมาบดหรือจะตำให้ละเอียดก็ได้นะคะเพื่อนๆตำให้ละเอียดนะคะเปลือกไข่ตากแดดได้กรอบหรือ ขยำเสร็จแล้วก็มาคั่วนะคะหรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะนำปั่นเอาไว้แบบนี้นะคะเวลาเราจะใช้นะคะเราก็ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญต่อไปก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะว่าทำยังไงนะคะให้ออกมาบอนสีของเราออกมาสวยนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ สิ่งสำคัญนะคะเราก็ หนึ่งช้อนนี้นะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเราก็นำมาละลายก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะเนี่ย ประมาณนี้ให้กะปิละลายนะคะ สูตรนี้ใช้ดูแลบอนสีนะคะหรือจะเป็นไม้ประดับ พืชผักสวนครัว ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำไปนำไปใช้ได้ตลอดเลยค่ะสูตรนี้นะคะเมื่อคนละลายเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตักเปลือกไข่นะคะที่เราบดละเอียดตัวนี้นะคะ เปลือกไข่ที่เราบดละเอียดแล้วนะคะเราก็หนึ่งช้อนเหมือนกันอัตราส่วนคือช้อนหนึ่งนะคะ เนี่ยช้อนหนึ่งแบบนี้เหมือนกันนะคะใส่ลงไป นะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็สามารถเมื่อเราบดแบบนี้เราสามารถเก็บไปใช้ได้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยคนเข้าไปนะคะเพิ่มน้ำลงไปอีกได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆละลายเปลือกไข่ทิ้งเอาไว้เลยนะคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะคะ ละลายแล้วก็ทิ้งไว้นะคะเปลือกไข่ตัวนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอดีมากๆแล้วก็แร่ธาตุนะคะก็อยู่ในเปลือกไข่เนี่ยก็จะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ตามด้วยนะคะเนี่ยเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เตรียมน้ำมาเลยนะคะหนึ่งถังนะคะน้ำที่เราเตรียมมาไว้นะคะหนึ่งถังแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือประมาณสามลิตรนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อน ก็สามารถที่จะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ถ้าเพื่อนๆเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆทิ้งให้เปลือกไข่เนี่ยพองตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแต่นี่คือลัดยอดให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออทำขนาดนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ใช้น้ำหนึ่งลิตร หนึ่งน้ำหนึ่งลิตรนะคะต่อสิ่งนี้หนึ่งช้อนนะคะเพื่อน เนี่ย น้ำหนึ่งลิตรนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย เนี่ยแบบนี้นะคะ น้ำหนึ่งลิตรต่อสิ่งนี้หนึ่งช้อนนะคะอันนี้ก็คือสามลิตรสามช้อนนะคะเพื่อนเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับ หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆได้น้ำแบบนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าสักพักหนึ่งเปลือกไข่นี้จะพองตัว แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะพองตัวออกมาจะทำให้มีสารตัวที่ทำให้แตกหน่อเนี่ยไวมากขึ้น และเมื่อเราผสมน้ำแบบนี้เสร็จนะคะเราก็สามารถนำเครื่องดื่มชูกำลังที่เรามีอยู่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะหนึ่งฝานะคะหนึ่งฝาก็คือหนึ่งช้อนประมาณนี้เหมือนกันนะคะ สุดหนึ่งหมดเลยนะคะใส่ลงไป นี่แหละค่ะ สามลิตรต่อน้ำหนึ่งหนึ่งช้อนนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งถังแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็นำไปรดต้นบอนสีที่เราเพิ่งปลูกใหม่ๆนะคะอยากให้เขาโตนะคะ หรือ ถ้าจะให้เข้มข้นนะคะเพื่อนๆชอบเข้มข้นอยากให้ บ่อยๆตัวนี้นะคะเพื่อนทำเก็บไว้นะคะใส่ขวดเอาไว้ใช้ได้เลยนะคะเวลาจะใช้เราก็ นำมาใส่ ใส่ขวดเอาไว้นะคะใส่ขวดเอาไว้ใช้เวลาเราจะใช้เราก็มาผสมน้ำเนี่ยลิตรละช้อนลิตรละช้อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อได้แบบนี้เสร็จไปรดต้นบอนสีต้นไหนก็ได้ที่เพื่อนๆอยากให้เขาแตกหน่อไวนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ เราจะทำต้นที่เขาไม่สวยนะคะ ต้นไหนที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะคะเราสามารถที่จะรดต้นต้นนี้นะคะได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็รดไว้แบบนี้นะคะ อันนี้จะรั่วออกไปถ้าเพื่อนๆมีกระถางรองก็จะดีกว่านะคะรองเอาไว้ นะคะเนี่ยรองไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รองน้ำเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะได้กินอาหารที่เราทำเอาไว้เนี่ย กระถางเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ พอเราทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รองน้ำไว้แบบนี้ เขาจะโตเร็วมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูต้นอื่นกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ที่ทำเอาไว้เนี่ยก็ทำไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย ออก ออกมาสวยแล้วนะคะ แต่เนี่ยสาเหตุที่ว่าช่วงนี้นะคะ กุหลาบแดงก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ เนี่ย พอรดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาสวยนะคะ นี่ขนาดในกระมังนะคะเพื่อน น้ำใสๆแบบนี้นะคะ เนี่ยทำไว้ต้นไหนที่ไม่สวยนะคะ รดไปเลยนะคะ เนี่ยต้นไหนที่ไม่ค่อยสวยนะคะ จะทำให้เขาแตกเร็วขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ และเพื่อนๆดูนะคะ ที่ทำไว้เนี่ยจะออกมาสวยนะคะ เนี่ย ขนาดต้นเล็กๆแบบนี้ก็เหมือนกัน แล้วดูต้นนี้นะคะ เนี่ย สวยมากๆเลยอะนะคะ แค่เราทำไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยรดลงไปเลยนะคะ เขาจะออกมาสวยนะคะ ช่วงนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเราก็เลือกต้นที่ไม่ค่อยสวยนะคะทำนะคะ หรือว่าต้นไหนที่สวยแล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดูแถวนี้นะคะ เนี่ยที่ทำไว้นะคะ จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือได้ดูแลตลอดไงคะ เนี่ยค่ะ จะออกมาสวยนะคะ นี่แหละค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กุหลาบแดงเจอแบบนี้นะคะ นี่ไม่ต้องไว้นะคะ อันนี้ดอกนะคะเพื่อน นี่ค่ะ จะไม่ไว้เลยนะคะ เพราะทำให้บอนสีของเราโทรมไวนะคะ นี่ค่ะ พอทำแล้วก็จะออกมาสวยนะคะ ดูนะคะ นี่แหละค่ะ สวยทุกต้นนะคะ เพื่อนดูนะคะ นะคะ เพื่อนๆทำสูตรนี้เข้าไปนะคะ รับรองว่าจะสวยปิ๊งเลยนะคะ แล้วก็หมั่นดูแลบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ จะสวยมาก แล้วสามารถใช้กับนะคะ ใช้กับไม้ประดับทุกชนิดได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้สูตรนี้ดูแลนะคะ ไม่ไม่ต้องอ่าอะไรมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยแพงๆนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขนาดไม่ได้ดูแลนะเพื่อนๆก็ดูใบเอานะคะ เพราะว่า ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลเราทำเสร็จนะคะ กุหลาบแดงทำเสร็จก็ไปอยู่อีกร้านนึงนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ป่าบอนเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ ก็เปิดร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้วยนะคะ ก็เลยยุ่งทางโน้นนะคะ แต่ว่าทำแล้วสองสามวันมาดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ จะแตกขึ้นมาเต็มมากๆนะคะ เพื่อนทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแล ส่วนหนึ่งนะคะ ให้โดนแสงแดดช่วงเช้านะคะ จะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับการดูแลบอนสีของกุหลาบแดงก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลย และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาไว้นะคะ ยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายเลยนะคะ แล้วจะนำมาบอกกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ